พอไหมครับ user 5 วินาทีเดี๋ยวก่อนแล้วใครจะเป็นคนนับอ่ะ นี่หอมกลับด้วยโอเคป่ะ
ไม่หอมกับโดอย่ากวนตีน
5 วินะเว้ย ก่อนเดี๋ยวก่อนมึงทำข้อตกลงสัญญาลูกผู้ชายก่อนว่า
ว่า
ในขณะที่กูหอมมึงห้ามเบือนหน้าหนีก่อนครบ5 วินาที
สัญญาลูกผู้ชายเหมือนกันว่ามึงห้ามทำอะไรกับหน้ากูเด็ดขาด
เออ
ถ้ามึงทำอะไรแบบกวนตีนนิดนึงนะ
5 วินะ มึงเดี๋ยวมึงดูเนี่ยกูจะ1อย่างนี้นะ2อย่างนี้นะโอเคป่ะโอเคนะ
พี่5 วิคือ5 วินะไม่เอากูเปิด
5 วิคือ 5วิ
iPhone จับเวลาเลย
เออ
ไอ้อย่าล็อกดิไอ้เหี้ยแมวขามาล็อกกูด้วยไอ้สัส
เร็วดิ เร็วดิก่อน คนเขารอฟังเพลงกันอยู่
เอาพี่เอาขามาล็อกผมทำไมอ่ะ
นี่เขาบอกให้โดนัทนับเลยก็ได้
อย่าโดนัทมันนำไม่เป็นธรรมหรอกไอ้เหี้ยมันชอบแกล้ง
เร็วดิ มึงอย่าลีลาก่อนเนี่ยนะ
แป๊บนึง
user รอแป๊บกำลังมาละ
แป๊บนึง
กูโคตรสะใจเลยอะเสือกไปท้าเขาไอ้กอนไหม แกกดวีเดือนนึงผมถึงจะยอมไม่ทะลุไอ้หอมเขาแม่งเสือกทะลุจริงเว้ย เป็นไงล่ะมึง ไปท้าเขาเป็นไงล่ะ
แป๊บนึงพี่ ใจเย็น
ขอบคุณคอมเมนต์ในเฟซด้วยนะครับอาจจะตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้มองนะเพราะว่าเราจะทำการหอมแก้มผู้ชายกันอยู่นะฮะ กูว่าแม่กูมาเห็นได้เครียดเลยอะ
ๆอ่ะพี่พร้อมนะ
เดี๋ยวนะ
จับเวลาให้ดูกันตรงนี้
แม่นี่คือการแสดงนะ มึงเนี่ยกูต้องเป็นคนกดดิเพราะกูเริ่มหอม
ไม่พี่ต้องให้ user ได้เห็น
ถ้ามึงกดเสร็จกว่ากูจะเข้าไปแม่งก็วินึงละ
โอเคโอเค
เดี๋ยวก่อนกดตรงไหนอันนี้ซ้อมกดก่อน
ก็กดเริ่มไง
สมมติอันนี้นะ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนหนึ่งหูนานนะเนี่ย 2
อุ้ยเหี้ยนานจังวะ
3 4 5เย็ดโด
โอ้ ย
เย็ดโด กูวางกีตาร์ไกลๆก่อนเลย
พี่กูยังไม่ได้อาบน้ำนะมึงกล้าหอมเหรอ
กูได้หมดแหละก่อนขอให้เป็นกรแล้วกัน
ไอ้เหี้ยอย่าไอ้เหี้ยมันดึงแบบจริงจัง
เอานะ
พี่ไอ้เหี้ย
มึ งต้องห้ามหนีเพราะว่าเดี๋ยวมันหลุดกล้องก่อน
เอ้ย
มึงต้องอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยพี่โลกโซเชียลแม่ง
โอเคป่ะ
ไอ้เหี้ยมันออกสื่อนะเว้ย
5
คนเยอะนะเว้ยพี่
ลูกผู้ชายห้ามเบือนหน้าหนี
รู้
ถ้า user เป็นพยานนะครับถ้าถอดปุ๊บไอ้กรเบือนหน้าหนีหรือว่าเดินหนีไปเราจะเริ่มนับใหม่
ไอ้เหี้ย
โอเคป่ะ เราจะนับเป็น5วิก็ต่อเมื่อมันอยู่เฉยๆเท่านั้นโอเคนะ
ไอ้เหี้ย พี่เล่นอะไรวะเนี่ย
เอานะทุกคน5 4 3 2 1
ไอ้เหี้ยเกินเลยสัส ฮัลโหลพี่ ครับ
รู้สึกเขิน ก่อน ก่อนมานี้เร็ว ก่อนโทรศัพท์เข้าพอดีแบบว่า
โอเคครับพี่
ตอนนี้มองหน้าใครไม่ติดแล้วด้วยทุกคน user แม่ถ้าแม่เห็นหนูเมื่อกี้มันเป็นการแสดง แม่อย่าโกรธหนูนะกูว่าแม่กูดูแม่กูเล่นเฟซอยู่กูแน่เลยอ่ะ โอ้มีปรบมือด้วยนะครับคุณปรบมือจาก Stronger นะครับ13ที่ส่งมาให้นะครับ มันยังไม่หมดใช่ป่ะมันต้องมี